ฟิล์มกันรอยโฟกัสเปิดตัวแคมเปญติดฟิล์มโฟกัสลุ้นบินลัดฟ้าไปเจแปน ในงาน Thailand Mobile Expo 2014 Showcase มหกรรมมือถือที่ใหญ่ที่สุด โดยแคมเปญนี้ง่ายๆครับ เพียงติดฟิล์มโฟกัสชนิดใดก็ได้ และส่งรหัส 10 หลักในซองฟิล์มมาที่ japan.focusshield.com เพื่อร่วมลุ้นกินฟรีเที่ยวฟรีที่ฮอกไกโด 6 วัน 4 คืน 10 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่ง รวมมูลค่ากว่า 1,200,000 บาท ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 20 ธันวาคมนี้ นอกจากนี้ภายในงานยังได้พบกับกิจกรรมสนุกๆ และมินิคอนเสิร์ตจากหนูนาหนึ่งธิดาโสพลอีกด้วยครับ
ก็วันนี้นะครับเราก็มาเปิดแคมเปญใหญ่ปลายปีของเรานะฮะหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยเรามีการแจกโน้ต8นะฮะไป 60 เครื่องเลยนะปีนี้เราก็ทำให้ใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับโดยที่เรามีการเชิญให้กับลูกค้าเรานะฮะไปเที่ยวฮอกไกโดด้วยกันนะครับในโปรแกรมของเราก็คือโฟกัสบินลัดฟ้าไปเจแปนนะครับก็ง่ายๆก็คือไม่ว่าคุณจะติดฟิล์มโฟกัสที่ไหนก็ตามนะฮะก็เอารหัสที่มันอยู่ในซองนะฮะเอามาลงทะเบียนนะครับที่japan.focusshield.com นะครับแค่นี้แล้วก็รอลุ้นได้เลยตั้งแต่ 1 ตุลาจนถึง 20 ธันวาคมนะครับลุ้นเป็นผู้โชคดีแล้วไปเที่ยวด้วยกันนะฮะ